เบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้โหส่งย้อนหลังเพื่อนมึงส่งมาข้างหน้าหน่อยกูย้อนหลังไม่ทัน
เอาอายย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบัก
เป็นลูกทุ่มของฝั่งเครื่องจักรสังหาร แปดส่งไปข้างหน้าให้กับเพื่อนเบอร์เบอร์ลูมิไลท์จับบอลเบอร์สองอ่ะเบอร์สองเบอร์สองปุ๊บยึกยักยึกยักกับเบอร์เก้า เบอร์เก้ายังได้บอลเครื่องจักรสังหาร อ่าเบอร์สิบเจ็ดยังบอลได้ล็อกหนึ่งล็อกสองดิจิตอลอ่ะบอลออกไป ใครได้ทุ่มไม่รู้ น่าจะเป็นวัดประหลาดได้ทุ่มนะฮะ ดูทรงแล้ววัดประหลาดได้ทุ่ม ทุ่มให้กับเบอร์ อ่าฟ้านะฮะยกขาสูงนะฮะเบอร์หนึ่งขอขอขอโทษพี่เขาด้วยนะอ่า น้องเขาขอโทษแล้วนะครับพี่เปิดโดงขึ้นมาเปิดปากอกเบอร์แปด บอลยังอยู่ เบอร์แปดอ่าขาอ่อนเองหรือเปล่าครับไม่ได้ทำอะไรนะฮะ บอลทุ่มให้กับเบอร์เก้า อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเขาสั่งเบรก อันนี้สั่งเบรกอะไรครับจิ๊บจับจิ๊บจับเปลี่ยนตัวหรือเปล่า น่าจะตกหลุมนะฮะน่าจะตกหลุมถามเพื่อนก่อนนะว่าเขาให้เอาน้ำไปหรือเปล่าเดี๋ยวหน้าแตกนะฮะเหมือนทีมส่งเสริมเมื่อกี้
ถึงใจเสยเมื่อได้พบเจ้า คนคืออายส่งจนแต่
เพื่อนเจ็บเราก็ดูแลเพื่อนกันไปนะฮะ กีฬาต้านยาเสพติดนะฮะจุดประสงค์ของเรานะฮะเพื่อต้านยาเสพติดแล้วก็กระชับความสัมพันธ์นะฮะระหว่างพี่น้องกันนะครับในโรงงาน
ให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้
เราพี่น้องกันโรงงานเดียวกันน้ำตาลเลยนะฮะอ๋อสั่ง หมุนฮะเปลี่ยนตัวเลยนะครับเปลี่ยนตัวเบอร์เก้าเจ็ดลงไปแทน
บ่มัก
ลูคัสลัสโตฟอร์ดลัดฟอร์ด ลูคัสลัดฟอร์ดใช่ไหมฮะ ผมอ่านถูกไหมตกหลุมใช่ไหมครับเบอร์เก้าเจ็ดลูคัสลันฟอร์ดนะฮะ ลัดฟอร์ดอ่ะลัดฟอร์ด
ตรงนั้นมันมีหลุมอยู่
ตัวหนังสือไม่ชัด
อายเข้าไปใน
มงสกัดออกไปเบอร์เก้าเจ็ดลูคัสนะฮะผมอ่านถูกไหมลูคัสลัดฟอร์ด
โอ้บ่อยๆเลย
ผมจะได้พลาดถูกนะฮะ
พอ
เป็นลูกทุ่มของฝั่งเครื่องจักรสังหารนะฮะ
เจ้า ฝากคำ
ทุ่มไปปุ๊บอ่าสกัดบอลออกไป ทุ่มอีกครั้งนะเบอร์ยี่สิบเครื่องจักรสังหารฝ่ายทุ่ม ทุ่มเข้าไปตรงกลางมงอ้าวมงบอกมงมงเสยนะฮะเกือบเกือบไปแล้ว ขันหัวนะฮะ เป็นลูกเตะ corner นะฮะของเครื่องจักรสังหารเตะเข้าไปประตูสกัดไว้เบอร์เก้ายิงโอ้โหเกือบนะฮะ นิ่งๆยืนนิ่งกันอยู่ ทัดบอลไหมฮะเตะมุมอีกรอบโค้ชสั่งไอ้กัปตันทีมสั่งเตะมุมเตะมุมอีกรอบ เปิดบอลเข้าไปข้างหน้าโอ้จับบอลไม่อยู่ทำไมล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามเปิดบอลครับเบอร์เจ็ดสกัดไว้ได้เบอร์เจ็ดเปิดให้กับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งล็อกหนึ่งล็อกสองดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลทำไมยิงโอ้โหติดเบอร์เบอร์อลูมิไลท์พี่เบียร์นะฮะ อ่าบอลยังอยู่เบอร์เบอร์อะไรไม่รู้เอาเบอร์เบอร์สอง สรุปว่า เบอร์ พี่เบียร์สกัดออกไปอ่ะ
เธอคนนี้ไม่เข้าใจจะพูดอีกที
ตอนนี้ เครื่องจักรสังหารเป็นฝ่ายทุ่ม
นางคอยใจบาง พ้องโต
พอดีเชือกรองเท้าหลุดนะฮะก็เลยไปผูกข้างนอก
ไปได้ไหมเป็นไอได้บอกสิดูแลบ่ให้
ถูกไหมกับเบอร์ห้านะฮะ พี่เบียร์พี่เบียร์ทำไงปุ๊บล็อกบอลล็อกหนึ่งสองถึงสองดิจิตอลล็อกหนึ่งล็อกสองเปิดให้กับเบอร์เจ็ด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 พลิกบอลพลิกได้ไม่ได้พลิกบอลไม่ได้พี่เบียร์เปิดให้กับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดใหม่ล็อกหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลี้ยงเข้าตรงกลางเปิดโด่งให้กับเบอร์สี่เจ็ด เบอร์สี่โอ้ขอโทษครับผมวิ่งไม่ทัน
หากเพลงนี้ดัง เข้าใจ ว่า
ตกหลุมใช่ไหมพี่เบอร์แปด
จะเข้าใจ
เจาะยางฮะเจาะยาง ดีแล้วพี่เดี๋ยวไปปะร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะปะนาน
น้อง
อ้าวปัดออกหลังไป ประตูยังมีสตินะ ขอขอบคุณนะฮะสมศักดิ์สืบสะนะฮะผู้ถ่ายทอดสดในวันนี้
ชื่อช่องแล้ว
ช่องอะไรฮะ
ฟุตบอล ฟุตบอลลีกไทยรุ่งเรือง
ฟุตบอลลีกไทยรุ่งเรืองคอร์ปอเรชั่นนะฮะ ถ่ายทอดสดโดยสมศักดิ์สืบสะ มันก็กลับมาเหมือนเดิม ผู้ชมวันนี้นะฮะ สี่พันห้าร้อย คนนะฮะเต็มอัฒจันทร์ สกอร์ตอนนี้ฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์
บ่ได้เป็นหิน ที่
บอลยังอยู่จากกลนะฮะจากกลมาในทีมสีหวานนะสีชมพูนะอนุบาลเสื้อเอี่ยม
ลงไปก็ยัง
บอลอยู่ เบอร์สองสองส่งให้กับเบอร์
เจ้า
ปึ๊บเบอร์สองตัดบอลออกมา ประตูจับไม่ได้ บอลตั้งเล่นใหม่ ส่งให้กับเบอร์พี่เบียร์นะฮะพี่เบียร์ เบียร์โรงไฟฟ้าเปิดให้กับเบอร์ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองทำไมปึ๊บส่งให้กับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ด เบอร์เจ็ดเจ็ด บอลยังอยู่เสื้อเยี่ยมสีชมพู เบอร์เก้าเป็นคนทุ่ม ทุ่มให้กับเบอร์ เบอร์อลูมิไลท์อยู่ในทีมสีชมพูอยู่ ลอดดากไปหนึ่งรอบโอ้โหเป็นลูกทุ่มของเบอร์ เครื่องจักรสังหาร อ๋อสีดำเล่นนะสีดำฮะสีดำ สีดำเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มไปให้เบอร์สิบเจ็ดพักอก เบอร์สี่เจ็ดพักอก พักอกให้เบอร์สองเบอร์สองทำไง ปุ๊บอ่า พี่เบียร์จิ้มออกไป เป็นลูกทุ่มของเครื่องจักรสังหารนะฮะ
เติมเติมเติมไหมเติมไหมเติมไหม
จนเป็นแผล
เดี๋ยวกรรมการเติมฮะพิธีกรเติม
บ่เศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อนหักเจ้ามันหักคนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้สึกจนต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิน
เบอร์เจ็ดมาเบอร์เจ็ดนะกำลังใจมานะฮะ เบอร์เจ็ดแต่แอสนะฮะ ฟัง กำลังใจก็มานะฮะวันนี้ ทั้งลูกทั้งเมียนะฮะมาให้กำลังใจ เครื่องจักรสังหารนะฮะ กัปตันทีมนะฮะ อยู่ที่เบอร์หนึ่งล็อกหนึ่งล็อกสอง ผัวเล่นเมียเชียร์นะฮะ มันก็จะคล้ายผัวร้องเมียเต้นนะยิงเข้าไปโอ้โหออกหลังไปนะฮะเบอร์ยี่สิบ ลูกสาวมาในทีมชุดนักเรียนนะฮะมากับแม่ มาเชียร์นะฮะ กัปตันทีมของเราอยู่บอลอยู่ที่พี่เบียร์พี่เบียร์ส่งให้กับเบอร์เบอร์เก้าเจ็ดนะฮะลัสฟรอดนะฮะลัสฟรอดส่งให้กระบัดนิ่งโอ้โอ ถึงรถตัดเลยนะฮะ เป็นตั้งบอลเล่นนะฮะฝั่งเครื่องจักรสังหาร มองซ้ายมองขวามองเพื่อนปึ๊บเตะขึ้นมาให้กับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะฮะมาในชุดเสื้อเอี้ยมนะฮะสีชมพู เด็กอนุบาลน่ารักนะฮะมาในทีม สำหรับชุดของเครื่องจักรสังหารนะยังสั่งตัดอยู่นะฮะเป็นผ้าไหมอิตาลีนะฮะ เสื้อผ้ายังเนื้อผ้ายังหาได้ไม่ครบนะฮะ เรา เย็บปักถักร้อยต้องปานี่นะฮะเครื่องจักรสังหาร บอลอยู่ฟังเครื่องมือวัดเฮ้ยวัดปะล่ะวัดปะล่ะส่งให้เบอร์ยี่สิบสองยิงไปยิงโอ้โหวุดไปหน่อยฮะ เรดาร์ยังไม่ดีฮะต้องปรับศูนย์ใหม่ฮะไม่ต้องเสียดายนะฮะ เอาไหมฮะโอกาสมีตลอดนะฮะ กติกาฮะเราเปลี่ยนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แต่เราเล่นแค่สี่สิบนาที
มันเกิดต้านทานย้อนว่าแผลมัน ลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึกน้ำตามันไหลมา
บอลมาแล้วฮะ
ไหล
พี่หนุ่มเสื้อปุ๋ยครับพี่หนุ่มเสื้อปุ๋ย
การของหัวใจ
มือประตู เป็นลูกตั้งเตะของจากสันเตะโดนขึ้นมา ถึงประตูทีเดียวโอ้โห
ก็ย้อน
ไม่ยิงเลยล่ะครับถ้าเตะขนาดนี้
บ่แม่นว่าบ่ฮู้สึกเลยต้อง
เปิดให้กับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเบอร์เจ็ดเจ็ดอ้าว จับบอลไม่อยู่เปิดให้เพื่อนเพื่อนไม่รู้ตัว เบอร์ยี่สิบอ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดยังได้บอลโอ้บอลไม่มาตามเบอร์ยี่สิบยังยังบอลได้เบอร์ยี่สิบ เลี้ยงหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามผ่านผ่านไปอ่าเบอร์ได้ทุ่มฮะเบอร์ยี่สิบได้ทุ่มทุ่มให้กับเบอร์สองปิดได้ยินเสียงนกหวีดปิดแล้วอ่าเหยียบเส้นหรือเปล่าอ๋อทุ่มไม่โดน ไม่โดนพื้นที่นะฮะ
อะไรนะ อะไร รู้เลยนะ
ทุ่มในพื้นที่นะฮะทุ่มในพื้นที่การเล่นนะไม่ได้นะผิดกติกาต้องทุ่มนอกเขตพื้นที่พื้นที่การเล่นนะฮะ พิธีกรอาจจะภาคให้คิดหน่อยนะฮะต้องคิดตามนะครับ ลูกตั้งเตะของเครื่องจักรสังหารนะครับ
เลยต้องแส
เตะโดนขึ้นไปเข้าประตูไม่เข้าไม่เข้ามงไม่มงไม่ต้องมงก็ได้เอ้าเข้าเข้าประตูโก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 ไตแอดผัวเกาเบานะครับเป็นคนยิงลูกนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเมียมามีกำลังทันทีนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ เตะฟรีคิกยิงเข้ามาทันทีเลยไม่ธรรมดาจริง ยืมแล้วเดี๋ยวให้สองดอกเมียบอกวันนี้เย็นนี้ สามดอกเลยอันนี้กองเชียร์ไว้ให้สามดอก
ดี
กัปตันสั่งทันที ยิงเข้ามากันเข้าโอ้โหเกือบแล้วเหมือนกัน นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะเรียนแบบมั่งเรียนแบบมั่ง ลูกกลมๆไม่เข้าใครออกใครวัดประหลาดจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะฮะ
เป็น
ลูกนะฮะอ่าลูกเตะ corner นะฮะลูกเตะ corner
มาเที่ยว
corner ฮะภาษาอังกฤษถ้าภาษาไทยก็เตะมุมนะฮะ เตะมุมฮะ เปิดเข้าไปลูกเลียดพี่เบียร์ทำไงจับบอลไม่อยู่ ปึ๊บเบอร์สี่เจ็ดเบอร์สิบเจ็ดอ้าวจับเปิดบอลพลาดเบอร์สองปึ๊บแย่งบอลได้พี่เบียร์แย่งบอลได้ ล็อกหนึ่งล็อกสองบอลยังอยู่เบอร์ยี่สิบสองของวัดปะล่ะ วัดปะล่ะส่งให้กับเบอร์ เอาเตะอัดกันเองใจเย็นนะฮะ เป็นลูกทุ่มของฝั่งเครื่องจักรสังหารนะฮะ อ่าพ่อให้กำลังนะฮะพ่อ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  ส่งให้กับ เบอร์สองฮะ เบอร์สองเปิดข้ามฝั่งให้กับเบอร์ยี่สิบอ๋อเบอร์หนึ่งฮะพูดผิด ส่งให้กับเบอร์หนึ่งนะฮะอยู่ฝั่งเครื่องจักรสังหาร ล็อกหนึ่งล็อกสองเบอร์สี่เจ็ดแยกบอลได้เปิดให้กับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเบอร์เจ็ดเจ็ดพลิกบอลโอ้โหกับตัวช้าไปหน่อยฮะเบอร์เจ็ดแย่งบอลได้ บอลยังอยู่ฝั่งเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบแย่งบอลได้ไม่ได้ ยังไม่ออกนะฮะออกยังออกยังออกแล้วนะฮะ เครื่องจักรสังหารได้ทุ่ม บอลยังอยู่ตรงเครื่องจักรสังหารพี่เบียร์ได้บอลของวัดปะล่ะวัดปะล่ะเปิดให้อ่าเปิดบอลพลาดออกบอลไปบอลออกไป พี่เบียร์สกัดบอลได้เบอร์สี่เจ็ดเปิดให้เจ็ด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 วิ่งจับบอลไม่อยู่โอ้ได้บอลไหม เบอร์เจ็ดยังบอลได้ให้กับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำไงเครื่องจักรสังหารล็อกหนึ่งล็อกสองส่งให้เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเบอร์ยี่สิบสกัดไว้พี่เบียร์ได้บอล ส่งให้กับเบอร์เจ็ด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 จะพลิกบอลพลิกไม่ได้นะครับเบอร์ห้ายังบอลได้เปิดให้กับ เบอร์สองเบอร์สองยิงโอ้โห ได้เสียวนะครับบอลลูกนี้ คนเก็บบอลไม่อยู่แล้วครับพี่คนเก็บคนเก็บบอลมาเป็นกรรมการ บอลอยู่ที่เบอร์ห้าวัดปะล่ะ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะส่งให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าปุ๊บล็อกล็อกหนึ่งส่งคืนให้กับเบอร์ห้าเอ้ยเบอร์ยี่สิบสองออกบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่มฟัง เป็นลูกทุ่มกับฟังของอ่าฝั่งเครื่องจักรสังหาร ส่งให้กับเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เปิดโด่งขึ้นไปข้างหน้าอีกทีนะบอลจับจับเอ้ยมือประตูจับบอลไม่ได้ เปิดให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าพักบอล อ่า ใครได้ใครได้อ๋อ เอ่อ เครื่องจักรสังหารได้บอลทุ่มให้กับเบอร์สอง เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเลี้ยงไปล็อกหนึ่งส่งคืนให้กับเบอร์หนึ่งฮะ บี หนึ่งฮะ บี หนึ่ง บี หนึ่งยิงยิงใกล้โอ้โห ประตูยังเรามีสตินะฮะ เป็นลูกเตะมุมนะฮะ ลูกเตะ corner ลูกเตะ corner ของ เครื่องจักรสังหารนะครับ เขาอยู่ฝั่งจักรกลการเกษตรนะฮะก็เลยมีที่ไปที่มาที่ว่า เครื่องจักรสังหารนะฮะถ้าฉายายังไอ้หนุ่มเสื้อเอี้ยมอนุบาล ไอ้หนุ่มเสื้อเอี้ยมนะฮะบอลอัดท้องฮะจุกนะฮะดีนะที่ไม่อัดไข่ บอลอยู่ในเบอร์ยี่สิบยี่สิบยิงโอ้โห ยิงเอาโล่นะฮะบอลกระโดงเอ้ย อะไรฮะบอลข้ามประตูออกไป โด่งข้ามประตูไป เป็นลูกตั้งเตะหลังของวัดปะล่ะ
โคศก
เปิดบอลออกมาให้กับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดล็อกหนึ่งล็อกสองดึงบอลดึงบอลปุ๊บอ้าว บอลยังอยู่เบอร์ยี่สิบสอง เปิดให้กับเบอร์สี่เจ็ดเบอร์สิบเจ็ด เบอร์เจ็ดทำไงเบอร์สี่เจ็ดส่งให้กับเบอร์ยี่สิบสองเปิดโด่งขึ้นมาให้กับเบอร์สี่เจ็ด บอลอยู่ที่เบอร์เจ็ดเบอร์ห้าเบอร์ห้าส่งให้เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบอ้าวโดนนักแข้งจับบอลไม่อยู่เตะอ้าวเข้าประตูเข้าไปเข้าโอ้ประตูจับได้ อ่าสกัดไม่เป็นไรฮะกรรมการบอกว่าสกัดฮะไม่ได้ตั้งใจ บอลอยู่ที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดส่งให้กับเบอร์เบอร์ลูมิไลท์เบอร์ให้เบอร์สอง เบอร์สองส่งให้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสังหารไหมเออเบอร์ยิง เบอร์ห้ายิงไม่ยิงยิงไม่ยิงโอ้โห บอลออกหลังไปได้เสียวนะฮะได้แค่เสียวแต่ไม่ได้ประตู ได้แค่สุดยอดนะครับ แต่ไม่ได้ประตู บอลอยู่ที่เบอร์ยี่สิบ อ่าเบอร์สิบเอ็ดสกัดบอลออกไป
เอาหลัง
เป็นลูกฟาวของ เครื่องจักรสังหารนะฮะ ได้เตะหลังขึ้นมา
ว่าเรื่องของเฮามัน
ประตู เตะไม่เตะเตะไม่เตะมองซ้ายมองขวามองเพื่อนเตะโด่งขึ้นมาข้างหน้า มงเบอร์ยี่สิบมงสกัดออกไป
จัง
เป็นลูกทุ่มของฝ่าย วัดปะล่ะ
หัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บอกเขา สั้นจะเป็นอย่างจังมันทักมา
อยู่บอลนี้ยิงครับโอ้โหโด่งออกไป ไอ้หนุ่มเสื้อปุ๋ยฮะจะเป็นคนเตะหรือเปล่าไม่รู้หรือให้เบอร์เจ็ด ดูเส้นด้วยนะครับเดี๋ยวเลยเส้นฟาวนะฮะ เดี๋ยวจุดโทษอีกโดยไม่รู้ตัวอีกหรือเปล่าไม่รู้
เขาสิหนี
เตะโด่งขึ้นไปข้างหน้าเหมือนยิงประตูเลยเหมือนเดิมเลยอ่า
เศร้าหา
กะว่าจะเอาแผนเดิมโอ้ ขอขอโทษพี่เขาด้วยนะเออขอโทษน้องน้องเขาขอโทษแล้วฮะ
ก็ได้
ออกไปครับพี่เขาบอกให้ถอยครับถอยถอยครับถอยครับ โค้ชสั่งแล้วอ่า ถอยมาถอยมาฮะถอยมา กัปตันทีมสั่งแล้วถอยถอย ส่งให้เบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสองสกัดบอลสกัดบอลเป็นบอลทุ่มของวัดประหลาดฮะ โค้ชสั่งแล้วฮะอย่าเดินมือฮะอย่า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 เดินมือ อย่าเดินมือบอลบอลอยู่ที่เบอร์เจ็ดฮะ บอลไปถึงไอ้หนุ่มเสื้อปุ๋ยนะฮะ อย่ารอดูวัดประหลาดจะสังหารหนุ่มเสื้อปุ๋ยได้หรือเปล่า เอาบอลลงอย่างสวยงามเอาบอลลงหรือส่งหรือก็ไม่รู้ยิงโอ้ เบอร์สองยิงฮะกลับหันหลังยิงนะฮะ ทำให้กลับหลังหันนะ อาจจะ ไม่เข้าก็ได้ กรรมการยกมือจังเลยอ่ะเหม็นเต่าอ่ะ <laughs> เอาเป่าแล้วฮะอ๋อ ยกมือเดินนึกว่าทำอะไร บอลอยู่เบอร์สามสิบเบอร์ให้เบอร์ยี่สิบสองวัดปะล่ะ วัดปะล่ะส่งกลับให้เบอร์สามสิบ เอ้ยเบอร์ยี่สิบ พิธีกรดูผิดนะฮะ บอลอยู่บอลอยู่ที่เครื่องจักรสังหาร เครื่องจักรเยอะยี่สิบยังได้ส่งให้กับเบอร์สอง เอ้ยเบอร์หกฮะเบอร์หกหมุนหมุนโอ้วิ่งไม่ทัน วิ่งไปถึงเขาเก็บบอลมาด้วยอ่ะพอดีเลย
ปัญหา
ขอบคุณนะครับเบอร์หก
ก็มันบ่ทันเศร้าหา
บ่ทันเศร้าหา
เจ้าใจอย่าใจร้ายหลา
ท่านผู้ชมห้าสิบคนออกไปหมดเลย
ย ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้ ขอให้ใจ
เศร้าหา น้องกะเยอะใจไล่ร้าย บอลยังอยู่ที่วัดปะละเครื่องจักรสังหารสกัดออกมา เปิดบอลกลับออกมา บอลใช้เบอร์หกเบอร์หกจับบอลไม่อยู่ยิงโอ้โหเวิร์ดนะฮะฟาวใจเย็นใจเย็นครับ เตะเวิร์ดใจเย็นใจเย็นนะฮะ ขอโทษนะฮะน้องยกมือไหว้แล้วนะฮะ น้องไม่ได้ตั้งใจกระทบกระทั่งนะฮะ คือมันเป็นลูก เหมาะสมที่จะยิงนะน้องก็ขอโทษแล้วนะฮะต้องขอโทษ พี่ๆด้วย เครื่องจักรสังหารฮะมาในธีมชุดอนุบาลฮะเสื้อเอี้ยมสีชมพู สำหรับเครื่องมือวัดนะฮะหรือวัดปะหลาฮะมาในธีมสีดำเหลืองนะฮะ สีเหลืองมาจากวัดนะฮะ พาสบง ใช่ไหมครับพี่นิก ยิงเลยโอ้โหออกไปนะฮะสังหารโดยเบอร์เจ็ดนะฮะโชเมียนะฮะ ยิงเมื่อกี้ยิงโชเมียเสียดาย เป็นลูกเตะมุมของเครื่องจักรสังหารนะครับ เหลืองๆส้มๆคล้ายๆกันนะระวังเตะกลวยนะโบกโบกยี่สิบโบกโอ้โหมองกระดอนออกมา ออกหลังไปเป็นลูกทุ่มของวัดปาลานะฮะ ทุ่มให้กับเบอร์สามสิบเบอร์ยี่สิบพูดผิดเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดล็อกหนึ่งล็อกสองพลิกบอลได้พลิกได้ไม่ได้โอ้โหเบอร์ห้ามาวิ่งสกัดออกมาไอ้หนุ่มเสื้อปอยเอ้ยเสื้อปุ๋ยเสื้อปุ๋ยล็อกล็อกหนึ่งล็อกสอง ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้หนุ่มเสื้อปุ๋ยล็อกโชว์ ยิงมาข้างหน้า ไม่ธรรมดาจริงๆครับมือประตูฝั่งเครื่องจักรสังหารมีล็อกหลบผู้เล่นด้วยนะฮะ ส่งให้กับเบอร์อลูมิไลท์พี่เบียร์นะฮะอ้าว จับบอลไม่อยู่ส่งให้กับเบอร์ เบอร์หนึ่งหรือเปล่าหรือเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง ส่งคืนให้กับเบอร์เจ็ดนะฮะเบอร์หนึ่งส่งคืนให้เบอร์เจ็ด
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
คนดูกี่คนนะพี่ศักดิ์
คนดู
สามคน
มีพี่บัตรพี่ยะแล้วก็
เบอร์หนึ่งบอลอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งวัดปะล่ะเอ้ยเครื่องจักรสังหารล็อกหนึ่งล็อกสอง
ยังกำลังสิตาย
อ่าเครื่องเอ้ยวัดปะล่ะสกัดออกมา เอ้ยสกัดบอลออกไป
สนเมื่อสันวันดีไผสิมีแห้งกะสร้างทอ
ลูกทุ่มของเครื่องจักรสังหาร
บ่ไป
ล็อกหนึ่ง
ตามระเบียบเสร็จเขาจน
เบอร์หนึ่งล็อกสอง แย่งบอลได้ไม่ได้วัดปะล่ะแย่งได้ไม่ได้แย่งได้ไม่ได้บอลออกไป ใครได้ เครื่องจักรสังหารได้บอล เบอร์เจ็ดขึ้นไปละ ปึ๊บจับบอลอยู่ไม่อยู่ปึ๊บ สกัดบอลออกไป
น้ำตาตกลง
ตอนนี้นะสกอร์ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะเครื่องจักรสังหารขึ้นนำ กรรมการดูเวลาด้วยนะฮะเตือน บงออกมา
ก็ยังบ่ตาย
กรรมการดูเวลาด้วยนะครับเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ ไอ้เบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ยโอ้โหเห็นหน้าวันที่มาแข่งไม่เห็นมาเลย สมัครเคย หมดเวลาครึ่งแรกนะฮะนำไปด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเครื่องจักรสังหารนะครับ เป็นการตั้งเตะหลังนะฮะ ฟุกเข้านะครับเมียมา